ขอเสียงปรบมือต้อนรับสมพงษ์วงลูกคลักด้วยครับ
ศิลปินยอดกตัญญูของเรา
ครูครับจำศิษย์คนนี้ได้ไหม ศิษย์คนที่ครูกลุ้มใจ เมื่อตอนผมเรียนป.6 การบ้านไม่ทำสอนไม่จำซ้ำยังสอบตก ทำตัวเป็นเด็กหัวโจก เรียนป.6 ตกซ้ำหลายปี ศิษย์คนที่ถูกครูตีก้นเขียวทุกครั้งเมื่อเจอไม้เรียวรู้สึกโกรธครูทุกที ด่าครูลับหลังซ้ำทำตัวเป็นคู่อริ ผมกลับมาแล้ววันนี้ด้วยความคิดถึงคุณครู ผมได้เรียนรู้ว่าครูรักครูจึงเขียน เมื่อออกโรงเรียน อยู่บนสังเวียนนักสู้ ยามเก็บราวลึก ผมสำนึกถึงคำสอนครู ขยันอดทนและสู้ เพราะครูผมจึงได้ด
แหมน้ำตาไหล
ี ครูครับจำศิษย์คนนี้ได้ไหม กลับมาพร้อมพานดอกไม้ ไว้ครูผู้เคยปราณี ศิษย์ขออภัย ที่ทำตัวเป็นคนไม่ดี ผมกลับมาแล้ววันนี้ด้วยความคิดถึงคุณครู
โลกศิษย์วัด นาควารีที่อยู่หน้าเวทีพี่น้องท่านผู้มีเกียรติครับ วันนี้เราขอเวลาพี่น้องอันเป็นมงคลนี้ได้กราบครู
ครูครับจำศิษย์คนนี้ได้ไหม กลับมาพร้อมพานดอกไม้ ไว้ครูผู้เคยปราณี ศิษย์ขออภัย ที่ทำตัวเป็นคนไม่ดี ผมกลับมาแล้ววันนี้ ด้วยความคิดถึง คุณคร
อู ยากฟังเสียงสักครั้งปรบมือดังๆให้กับครูได้ไหมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องชายสมพงษ์วงศ์ลูกคลักและอาจารย์มนตรีครับเราจะกราบครูอาจารย์มนตรีมีอะไรจะฝากคุณครูครับน้องน้อย มือ mix sound ขอใหม่ที่พี่ช้างร้องเพลงมาด้วย นะครับวันนี้จะบอกพี่น้องว่าโอกาสนี้อันเป็นมงคลถึงไม่เรียนที่นี่ แต่อยากให้พี่น้องได้รำลึกนึกถึงครูอาจารย์กับพวกเราชาวคณะวันนี้นักรบวัฒนธรรม มนตรีคงแก้วครับเสียงปรบมือสักครั้งครับอาจารย์มนตรีคงแก้วครับเชิญครับ
แผ่นดินนี้ แผ่นดินแม่ แต่โบราณ เป็นถิ่นฐานสวยใส ไปทุกส่วน ดินน้ำชุ่ม ใครก็รู้ว่าคู่ควร ทุกโซนส่วนเคียงพืชพันธุ์ อัน งามดี พุทธภูมิ พุทธศิลป์ ถิ่นบวร ทุกยุคย้อน เห็นประจักษ์ หลัก วิธี เมืองปู่ครูเมืองนักปราชญ์ ราชกวี เมืองสืบสานประเพณี ที่ดีงาม งานคารวะครู ดูแลน้อง จะยังกองอยู่ในใจ ไม่มองข้ามสิทธิ์รำลึกถึงคุณครู อยู่ทุกยาม เอ่ยครูคือความยิ่งใหญ่ ไป นิรันดร์ สิทธิ์กลับมา ตอบแทนคุณ ในวันนี้ขอความดี ครูคุมให้มิไหววัน เป็นแสงเทียนส่องใจ ในชีวัน เอ่ยศิษย์เห็นมันคาเด่น พบเส้น ชัย เอ่ย สังคมดีวันนี้ เพราะมีท่าน ช่วยประสานรอยราว คราวหลับ ไหล สังคมรู้งานครูหนัก สักเพียงไร เอ่ยคุณครูไม่ปล่อยวาง สร้าง สังคม เงย ยิ่งใหญ่พ่อแม่พิมพ์ไทยใครก็ว่า งามสมค่าคุณธรรม นำเหมาะ สม เกียรติยศก้องกำจาย ได้นิยม เอ่ยครูดังพรหมประสิทธิ์พร กระชอน ตามเพราะครูเป็นลมหายใจ ไทยทั่วถิ่น เสกปั้นดินให้เป็นดาว ไม่ก้าวข้ามยกวิญญาณสิทธิดอยให้คล้อยตามจึงสมนามครูไทย ให้กำจร เอ้ย พ้นงามทองครองธรรม สำริดแล้วงามเพลิดเพลวเจิดจรัส ประพัดสอนสันตรากจำกรำงานผ่านขั้นตอนทั้งหนาวร้อนเหนื่อยล้า กล้าสู้ไป วันนี้สิทธิ์คิดอ่าน งานประโยชน์ในช่วงโชดสำเร็จงามความยิ่งใหญ่ กราบคารวะครูดูแลน้องด้วยข้องใจทราบซึ่งในท่านอยู่ มิรู้เลือน อัญเชิญเทพเทวัน ทุกชั้นฟ้า ร่วมปกปักรักษา มิคราเคลื่อน ให้ครูมีสุขขัง พละเยือนสุขครองเรือนมงคลสวัสดิ์ พิพัฒน์ พร
และลำดับต่อไปนะคะตัวแทนศิษย์นำธูปเทียนแพคารวะครูมอบมาลัยคารวะครูตามลำดับค่ะนะคะกลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มศิษย์เก่าตามด้วยกลุ่มศิลปินและกลุ่มสุดท้ายนะคะกลุ่มคนรวยใจดีเศรษฐีใจบุญค่ะ ศิษย์เก่าท่านแรกค่ะเรียนเชิญคุณสมชายแก้วดีค่ะ
ท่านที่สองนะครับเรียนเชิญคุณอาภรณ์รัตน์ชินวงศ์ครับ
ท่านที่3ค่ะคุณกัลยาแก้วดีค่ะ
ท่านที่4นะคะคุณจำรวยจันสมมิตรค่ะ
ท่านที่5คุณสถาพรสิริวัฒน์ครับ
ท่านที่6ค่ะคุณสุนันทาสสิธรค่ะ
ท่านที่7นะคะคุณฐปนัทเขียวชอุ่มค่ะ
ท่านที่ 8คุณอุบลเหมธานนท์ครับ
ท่านที่9ค่ะคุณก้องศักดิ์ขำถนอมค่ะ
และท่านสุดท้ายนะคะครูชาววรัตน์รักษาพลค่ะ
นี่คือกลุ่มศิษย์เก่าครับกลุ่มแรกครับที่จะได้กราบคารวะครูสำหรับในค่ำคืนนี้นะครับ
เป็นคุณครูที่ประสิทธิ์ประสาทวิชานะคะไม่ลืมเลือนเลยทีเดียวและสุดท้ายนะคะท่านที่10ก็คือคุณแม่แต้ว
ครับ
คุณแม่ของครูเชาวันนี้เป็นวันที่8สิงหาคมนะคะต้องบอกว่าเป็นวันเกิดของครูเชาด้วย ลำลึกถึงนะคะ
ขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับ กลุ่มต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มศิลปินนะครับ
ค่ะนำโดยนะคะพี่หญิงดวงจันทร์สุวรรณีค่ะ
น้องยิ้มอาสยามครับ
สมพงษ์วงลูกคลักค่ะ
พี่ละพินไพรวันค่ะ
รัชนกศรีโลพันธ์
ธงทองแดงค่ะ
น้องรักก้องสยามนะคะ
ฟื้นสวนไผ่ครับ
ครูเพนทีมงานแดนเซอร์ครูเพนค่ะ
และดอนขอนแก่นค่ะ
ขอเชิญทุกท่านบนเวทีเลยนะครับ
เชิญน้องยิ้มเลยค่ะด้านหน้าเลยค่ะ
นี่เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเจอกันกับการมอบความสุขทางด้านเสียงเพลงกันแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะตอนนี้ขอบรรยากาศอิ่มเอมใจกันก่อนนะคะ
นี่รัชนกศรีโลพันธ์
นำโดยพี่หญิงนะคะอาวุโสสูงสุดนะศิลปินของเรา
วาย พี่หญิงร้องเสียงดังเลยว่าวาย
อยู่ในวงการนานค่ะอาวุโสที่นี้ดิฉันไม่ได้บอกว่าอายุนะคะดีเจช้าง
นะครับ เดี๋ยวนะครับ ครูเพนนะครับ
ครูเพลนค่ะครูเพน
น้องรักก้องสยามค่ะ ชุดนี้นะคะเป็นในส่วนของศิลปินค่ะที่ค่ำคืนนี้มาส่งมอบความสุข
พี่สมพงษ์วงลูกคลักด้วยนะคะ
ครับ เดี๋ยวนะครับสักครู่หนึ่งนะครับ
พี่น้องรักก้องสยามค่ะ
เดี๋ยวนะครับสักครู่หนึ่ง
ครูเพนเพนแดนนะคะ
ส่งตัวแทนมาครับเป็นหนึ่งในทีมงานนะครับ
ค่ะ
น้องก๊อฟเพนแดนนะครับ เชิญเลยครับพี่น้องรักก้องสยามเชิญเลยครับด้านหน้าเลยครับ
เป็นสิริมงคลมากเลยนะคะโดยเฉพาะศิลปินค่ะ คุณครูอวยพรเยอะๆนะคะคุณครูค่ะ
น้องยิ้มบอกว่าของานไม่ต้องเยอะแต่ขอให้ได้ตังค์เยอะนะครับ
ค่ะ และในเดี๋ยวอีกสักครู่นึงเขาจะมีการมอบเหรียญอาจารย์แปลกให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวนะครับ ครับ
เชิญด้านหลังเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอเชิญน้องๆนักเรียนนะครับซึ่งเป็นศิษย์ปัจจุบันนะครับ เชิญครับน้องๆนักเรียนนะครับที่เป็นศิษย์ปัจจุบันเลย นะครับทุกท่านรบกวนรออยู่บนเวทีสักครู่หนึ่งนะครับ
เก็บภาพบรรยากาศตรงนี้ไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ศิษย์ปัจจุบันก็มานะคะน่ารักมากเลย นี่รุ่นใสๆนะคะสมัยก่อนศิษย์เก่าที่ยืนอยู่ด้านหลังคุณครูนี่เมื่อก่อนก็ รุ่นนี้เหมือนกันนะคะดิ
ดีเจติ๊กเขาไล่จากอายุกันหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ ใช่
<laughs> สำหรับชุดต่อไปนะคะที่จะมาขึ้นคารวะครูในค่ำคืนนี้ค่ะเป็นในส่วนของคนรวยใจดีเศรษฐีใจบุญค่ะ
ค่ะ ค่ะท่านแรกนะคะคุณต่อพัฒสอนสิริเจ้าของคอนโดมิเนียมพัฒสอนสิริ
ท่านที่สองค่ะท่านนายกพิเชษฐ์กล้าสุคนค่ะนายกเทศมนตรีเมืองปากพนังค่ะ
และท่านที่3นะครับท่านนายอำเภอธัญพัฒน์นะครับพัฒธิคงพันธ์นะครับท่านนายอำเภอปากพนังครับ
ค่ะและต่อด้วยนะคะคุณสำเริงเพชรฤทธิ์ผู้แทนจากนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ท่านที่5ค่ะสวยสุดเลยสำหรับครูจู AIA ค่ะ
ท่านต่อไปนะครับคุณเจนวิทย์ไกลศิลป์ครับผู้ช่วยสมาชิกวุฒิสภานะครับนครศรีธรรมราชนะครับทีมนครพิวัตรครับ
ค่ะ ค่ะต่อด้วยนะคะคุณสินชัยนินเพชรค่ะผู้แทนจากจอวินิตค่ะ
ท่านต่อไปค่ะคุณวริศราทิตนุ่นค่ะผู้จัดการโรงแรม CK Resort ค่ะ
ท่านต่อไปครับร้อยตำรวจเอกสมเกียรติพรหมราชครับ
ค่ะและเรียนเชิญคุณนนทิวัฒน์นนทพักษ์ด้วยเพื่อนนครทันสมัยเรียนเชิญค่ะ
ขอเชิญทุกท่านเลยครับ
วันนี้เรามาหลากหลายนะคะอาชีพ มาร่วมกันคารวะครูและก็ทุกๆปีนะคะเศรษฐีใจบุญเหล่านี้ก็จะเดินทางมาร่วมงานกราบคารวะครูดูแลน้องข้องใจสถาบันด้วย
ครับซึ่งปีนี้เป็นปีที่ 11 แล้วนะครับของการจัดงานของเรายาวนานมาก
ใช่ค่ะ เก็บภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักนะอีกท่านหนึ่งค่ะ พี่นนท์นะคะ
เดี๋ยวผมจะฟังว่าคุณนนทิวัฒน์ขอพรอะไรนะครับ
นี่ อิ่มบุญอิ่มใจนะคะ
คุณต่อบอกว่าจะเปิดเฟสต่อไปเป็นเฟสที่3นะสำหรับคอนโดพัฒสอนสิรินะครับ
ค่ะ แต่ตอนนี้ตึก A เต็มแล้วค่ะ
ตึก B นี่เหลือไม่กี่ห้องแล้วนะครับ
10 กว่าห้อง
จองแค่ 10,000เดียวเอง
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณทุกท่านด้วยครับเรียนเชิญทุกท่านด้านหลังครับ
บันทึกภาพร่วมกันนิดนึงนะคะ
นักดนตรีนะครับทีมงานครูเชาโชนะครับขอเชิญเลยครับบนเวทีครับ เชิญครับ เฮ้ยผมรู้สึกปลอดภัยมากผมอยู่ใกล้ครูจู
ค่ะ
AIA นะครับ ปลอดภัยมาก
ลำดับต่อไปนะคะจะมีแจกพระนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับงานคารวะครูดูแลน้องข้องใจสถาบันปีนี้เป็นปีที่ 11 แล้วค่ะ
ค่ะคุณครูก็จะมอบเหรียญอาจารย์แปลกนะคะมอบให้
ครับ
อาจารย์นายก่อนนะ
เพราะครูเป็นลมหายใจไทยทั่วถิ่น เสกปั้นดินให้เป็นดาว ไม่ก้าวข้าม ยกวิญญาณศิษย์ที่ด้อยให้คล้อยตาม จึงสมนามครูไทย ให้กำจร
เราจะมีในส่วนของผอ.โสพลบอกว่าเราจะมีผู้แทนของคุณครูนะคะ จะมากล่าวแสดงความรู้สึกด้วยนั่นก็คือคุณครูสมจิตยิ่งประสิทธิ์ค่ะ
กำลังมอบกันอยู่นะครับตอนนี้ด้านหลัง เรียนเชิญครับ
จิต วันนี้เรียกได้ว่าคุณครูต้องอิ่มใจแน่นอนนะคะ
ท่านนายอำเภอปากพนัง ท่านนายกเทศมนตรีเมืองปากพนัง และ แขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านนะคะ ดิฉัน ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ เพราะว่า ลูกศิษย์ บางท่านยังจำชื่อไม่ได้หรืออาจจะลืม เพราะว่าเคยสอนที่นี่ อยู่ประมาณ7 ปีนะคะ ชื่อคุณครูสมจิตแดงงามนะคะเมื่อก่อน นามสกุลแดงงามนะคะ ก็ ทุกปีนะคะ จะได้รับหนังสือเชิญจาก โรงเรียนเทศบาล ก็คือบางปีก็เป็นโรงเรียนเทศบาลวัดศรีสมบูรณ์ แล้วก็บางปีก็โรงเรียนเทศบาลวัดนาควาดี ก็คือดิฉันอยู่ทั้งสองโรงเรียนนะคะ ก็เลยถูกเชิญทั้งสองโรงเรียนนะคะ วันนี้ ก็ ภูมิใจและก็ดีใจมากนะคะ ที่ได้รับเกียรติจาก โรงเรียนและก็ คุณครูเชานะคะ คือครูเชาเนี่ยก็ติดตามอยู่ตลอดนะคะ ฟังอยู่ทุกวัน ครูเชานี่เป็นคนรุ่นใหม่ แต่ว่าเป็นคนที่ จะพูดถึง วัฒนธรรมอยู่ทุกวันก็จะบอกว่า จะบอกตามเสียง ทุกวันเลยออกเสียงว่า ทุกคนอย่าลืมบ้านเกิดอย่าลืมผู้มีพระคุณนะคะอย่าลืมโรงเรียนนะคะเมื่อมีโอกาสก็ขอให้ไปตอบแทนนะคะคือคำพูดนี้จะก้องอยู่ในหูทุกวันเพราะว่าฟังเกือบทุกวันนะคะทีนี้ก็คิดว่า ตามที่คุณครูเชาได้ทำอยู่มาเป็นเวลา 11 ปี ผลบุญกุศลที่คุณครูได้ที่ครูเชาได้ทำนะคะก็ส่งให้ครูเชาและคณะตลอดถึงครอบครัว ก็มีความเจริญยิ่งยิ่งนะคะมีความเจริญขึ้นเรื่อยๆทุกปีที่ครูเชาจัด หรือว่าโรงเรียนร่วมกับโรงเรียนนะคะก็ ยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีเฉพาะปีนี้มี ผู้มาร่วมงานและก็มาชมดนตรีของคุณครูเชานี่มากที่สุดเลยนะคะแล้วก็หวังว่าปีหน้านะคะ ปีครั้งที่ 12ใช่ไหมครั้งที่ 12 คงจะยิ่งใหญ่กว่านี้คงจะเป็นที่โรงเรียนเทศบาลวัดศรีสมบูรณ์นะคะ ก็ เนื่องใน โอกาสนี้นะคะ ครูขอ อัญเชิญคุณพระศรีรัตนใจ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะและก็บารมีของพระท่านเจิมพระท่านแปลกจงดลบันดาลและปกป้องคุ้มครอง ครูเชาตลอดถึงครอบครัวและคณะให้มีความปลอดภัยในทุกๆด้านและก็มีความสุขมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะก็ขอสวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณนะครับคุณครูสมจิตนะครับยิ่งประสิทธิ์ครับตัวแทนครูนะครับที่ได้กล่าวแสดงความรู้สึกนะครับสำหรับการจัดงานในวันนี้นะครับคารวะครูดูแลน้องข้องใจสถาบันครั้งที่ 11 ครับ
ท่านผอ.โสพลคะมอบพระค่ะ
ให้กับคุณครูนะครับในวันนี้ด้วยนะครับที่
ท่านผอ.เจ้าของโรงเรียนในวันนี้โรงเรียนเทศบาลวัดนาควารีค่ะ
เป็นพระครูวิชัยธรรมวุฒินะครับหรือว่าที่พี่น้องรู้จักกันดีว่าพ่อท่านแปลกนะครับ
เป็น
รุ่นบูรณะนะครับวัดนาควารีอำเภอปากพนังนะครับ
ท่านผอ.โสพลเส้งเสนนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล วัดนาควารีค่ะ ขอบรรยากาศตรงนี้สักนิดนึงนะคะพี่น้องชาวปากพนังค่ะทุกๆปีเราจัดกิจกรรมนะคะ
ครับและในโอกาสนี้นะครับเราก็จะมีในส่วนของการมอบนะครับเป็น
ออมทรัพย์ธนชาตินะคะครูเชาโชค่ะมอบ
ครับ กับครูชาวโชว์นะครับ
25,000 บาทค่ะ ให้สำหรับศิษย์ด้วยนะคะลูกศิษย์นะคะปัจจุบัน
ท่าน ครับ
เดี๋ยวให้ดีเจจันเจ้าลูกสาวครูเชานะคะเชิญป้าย
ครู ทำหน้าที่เป็น MC นะครับ
<laughs>
นี่
รับมอบโดยท่านผอ.โสพลเส้งเสนนะคะเสียงปรบมือดังๆได้ไหมคะ นี่มีส่วนร่วมกัน
ขอบพระคุณมากครับ
เราจะร้องเพลงนี้ลาคุณครู
ครับ
ตามรอยไม้เรียวครับสมพงษ์วงลูกรักขออีกสักครั้ง รอยยิ้มหวานๆปรบมือสักครั้งขอบคุณคุณครูทุกท่านครับ ขอให้ครูมีพลานามัยที่สมบูรณ์ กระจกเงาเขามีไว้ส่องหน้าให้รู้ว่าดีเด่นเป็นชั้นไหนครูอยากรู้ว่าตัวเด่นเป็นฉันใด
ครูครับจำศิษย์คนนี้ได้ไหม ศิษย์คนที่ครูกลุ้มใจ เมื่อตอนผมเรียนป.6 การบ้านไม่ทำสอนไม่จำซ้ำยังสอบตก ทำตัวเป็นเด็กหัวโจก เรียนป.6 ตกซ้ำหลายปี ศิษย์คนที่ถูกครูตีก้นเขียวทุกครั้งเมื่อเจอไม้เรียว รู้สึกโกรธครูทุกที ด่าครูลับหลัง แล้วทำตัวเป็นคู่อริ ผมกลับมาแล้ววันนี้ ด้วยความคิดถึงคุณครู ผมได้เรียนรู้ว่าครูรักครูจึงเขียน เมื่อออกโรงเรียนอยู่บนสังเวียนนักสู้ ยามเจ็บร้าวลึกผมสำนึกถึงคำสอนครู ขยันอดทนและสู้ เพราะครูผมจึงได้ดี ครูครับจำศิษย์คนนี้ได้ไหม กลับมาพร้อมพานดอกไม้ ไว้ครูผู้เคยปราณี ศิษย์ขออภัย ที่ทำตัวเป็นคนไม่ดี ผมกลับมาแล้ววันนี้ ด้วยความคิดถึงคุณครู
กระจกเงาเขามีไว้สองหน้า ให้รู้ว่าดีเด่นเป็นฉันไหน ครูอยากรู้ว่าตัวเด่นเป็นฉันใด เขาบอกว่าดูได้จากลูกศิษย์ที่สอนมาปรบมือสักครั้งครับสมพงษ์วงลูกคลักครับ